สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ นะครับ อยู่กับช่องบอลรถบรรทุกนะครับ ครับ มื้อนี้เฮาใส่ปูนมาครับ สิไปลงอำเภอชุมพลนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตี 5 20 ประมาณ 20 นาทีครับผม นี่อยู่ปั๊มพีที ก่อนถึงแยกตาลเดียวนะครับ อำเภอพุทไธสงนะครับ มาจอดนอนอยู่นี่ ถ้าไปพุ้นบ่มีหม่องจอดนะครับ ทางแคบ มีอยู่จอดนำข้างทาง ย้านเขามอไซค์เมามาชนท้ายนะครับ นอนนำปั๊มสบายใจกว่าครับผม ก็เลยจอดนอน ลุกแต่เช้าเอาครับ คนงานนัดลง 7 โมงนะครับ ล้างหน้าล้างตาเรียบร้อยแล้ว เดินทางครับผม เจ้านัดลงอีกคันหนึ่งอยู่ครับ เขาเจ้าลงตี 5 พะนะ ของผมลงคันที่สอง คนงานเพิ่นอยากลงแต่เช้าครับ ลงสายๆ มันอยากฮ้อนนะครับ แต่ว่าบรรยากาศหนาวอยู่ครับมื้อนี้ ไป เดินทางกันครับผม กล้องโฟกัสเลย โอ้ มั่วเบิด เดินทางกัน บรรยากาศเช้าๆ ครับ ไป เดินทาง ไปเฮาเบิ่งฮอดหน้างานเลยครับ ได้ยินหน้างานว่าเป็นหน้างานในเทคอนกรีตนะครับ นำหมู่บ้าน เพิ่นว่ามันกว้างอยู่ เข้าได้อยู่เทรลเลอร์เพิ่นว่า อ่ะ ไปลองเบิ่งนำกันครับผม ครับ ฮอดทางผ่านแล้ว เอาที่ตรงไปนะครับ โอ้ บ่ทัน ทางพาดชุมพลเพิ่น นี่ครับ ตรงไปไปชุมพลนะครับ เลี้ยวขวาไปสตึก นี่ไปสตึกทางนี้ ไปบ้านผมนะครับ เลี้ยวซ้ายไปพยัคฆ์พี้ ทางพี้ ทางตลาดปลาครับผม เอามาจากพุทไธสงนะครับ มาจากทางพุทไธสง เวลา 6 โมงหน่อยๆ ครับ ประมาณ 10 นาที เกือบ 10 นาทีละไป แยกทางพาดเคิน หรือว่าแยกตลาดปลานะครับ นี่ เลี้ยวซ้ายไปนี่ ตลาดปลานะครับ แล้วก็อู่ต่อรถดำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ นี่ แยกนี่แหละ ต่อรถดำหลาย เอิ้นแยกทางพาดชุมพลนะครับ เลี้ยวขวาไปพุ้น เฮาสิไปสตึก ตรงไปไปชุมพล เฮามาจากทางพุทไธสงนะครับ บ้านซาด ครับ ไปเดินทางกันต่อครับ อีกบ่กี่โลดอก อีกประมาณ 11 โลก็ถึงแล้วครับ ไปฮอดก็เก็บผ้าใบไว้ถ่าเพิ่นพอดีล่ะ เพิ่นมาฮอดก็ลงเลย ครับผม ครับผม ฮอดทางเข้าหน้างานแล้ว นี่เนาะ บัดนี้เนาะ ประมาณ 6 โมงครึ่ง ทันได้เช้าอยู่ พุ้นบ่ กองทราย แม่นคักครับ เอาทางไหนบาด นี่บ่ แม่นล่ะ เดี๋ยวนี้มั้ง เอ๊ะ เขาเอาน้ำอยู่หนองนี่เลยบ่เห็น ใส่ละ ลงหม่องใดล่ะ โอ้ เขาเจ้าเฮ็ดไอ้คอนกรีตบ่นี่วะ ปูนมันต้องลงอยู่ใกล้ๆ กองหินกองทราย เพราะว่าเขาตักเป็นแผ่น ครับผม ฮอดแล้ว รอคนงานครับ เช้าพอดี โอ้ บรรยากาศดีเลยวะ ปุ้ยว่า เอ๊ะ ไปนอนหน้างานเป็นจั่งใด ถามเพิ่น โอ้ เป็นตาไปดอก ย้านผีหลอกพุ่นนะ ฮอดแล้ว โอ้ ลืมปิดไฟตัดหมอก บรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับ โอ้ หนองนี่เป็นตามีปลาโดแต่ว่า บ้านยางชุม บรรยากาศตอนเช้าๆ ไปครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บผ้าใบถ่าคนงานเลยครับ เดี๋ยวเพิ่นมาก็เพิ่นได้ลงเลยครับผม จะค่อยบ่เสียเวลาเพิ่น อันเดี๋ยวเพิ่นสิไปทางอื่นต่อนะครับ ครับผม ครับผม คนงานมาแล้ว ลองเรื่องลง เป็นหน้างานเทแผ่นปูนนะครับ เฮ็ดถนน เพิ่นเอาน้ำจากสระนี่ หนาวครับ เช้า มันนี่ บรรยากาศเช้าๆ หนาวๆ อ่างหนองปลา พอดีละ ลงแล้ว เพิ่นมาเฮ็ดงาน 8 โมงพอดีละ ไปกินข้าวเฮียนครับมื้อนี้ ลงแล้ว เข้าบ้าน ขอเถ้าแก่เปลี่ยนผ้าใบใหม่ก่อน ขาดเบิดละ แข็งกะแข็ง เบิ่งพับก็บ่ลง <laughs> จนล้นตะกร้าเนาะ ผ้าใบน้อยๆ หนึ่งแหม <laughs> เบิดสภาพเนาะ เก็บน้ำครับผม เจ้ามา ไปลงมาแล้วคันหนึ่ง ไปลงบ้านใดครับ มาแต่ลงบ้านใด ฮะ อยู่หม่องใด
ท่าเรือ
อ๋อ บ้านท่าเรือ
ตื่นสวยโพด มันเลยแล้วช้า
โอ้ย บ่สวยเด้อ มันหนาวพร้อม มันแฮงมายากแล้ว
มาตั้งแต่คืนนี่
แม่นครับ มานอนอยู่พุทไธสง
โอ้ย บ่ได้พาลงมาลงยามคืน มันลงช่วง
คันมาก็ฮอดอยู่ 2 ทุ่ม
ดีนะ มันได้ลงตอนนี้
นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
เขามา
ประมาณนี้นะครับ
2 ชั่วโมง
เดี๋ยวก็สิเข้าบ้านแล้ว ลงแล้วครับผม